ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
ดาวระยิบพริบตาเหมือนดังจะเย้ยว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว เมื่อไรหนอ จะงามข้าคอยเพราะความโศก
สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมและเจ้ากระดองทองกันอีกแล้วนะครับกับรายการเพลงลูกทุ่งมหาสนุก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 ฮะ
งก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 พ่อ น้องดองข้องใจครับพ่อ
ข้องใจเรื่องอะไรลูก
พ่อจัดงานซะใหญ่โตขนาดเนี้ยเอาเงินที่ไหนมาครับพ่อ
อ้าวไม่ได้เลยระดับพ่อเนี่ยนะเป็นคนใจกว้างใจบุญใจกุศลขนาดนี้จะทำบุญทั้งทีมันต้องเต็มที่พ่อควักทุกบาททุกสตางค์จากเป๋านี่
นี่พ่อ
ฮะ
ไปโม้กับคนอื่นเลยครับพ่อเมื่อวานน้องดองยังเห็นไปขอคดข้าวคนข้างบ้านมากินอยู่เลยพ่อ
ก็
อยู่ๆมันรวยขึ้นมามันแปลกนะพ่อ
คืออย่างนี้แต่บอกความจริงก็ได้คืออย่างนี้คือพ่อไปกู้ธนาคารคนจนมา ทำไม
15,000เหรอพ่อ
แมน
ตายแล้วตายแล้วพ่อเขาให้กู้มาทำอาชีพครับพ่อ พ่อเล่นกู้มาทำบุญแบบเนี้ยบุญก็ไม่ได้ตังก็ไม่มีปัญญาจ่ายคืน นรกจะกินกระบาลนะพ่อ
จะทำยังไงดีก็ลงทุนไปแล้วทำไปแล้วอะ
ไม่รู้จักปรึกษาก่อนเลย
แล้วจะทำไงฮะ
โอเค น้องดองคิดได้แล้วพ่อ
คิดอะไรลูก
มานี่ เรานะพ่อจะต้องหาแนวร่วมถอนทุนแบบนี้
แบบไหน จริงเหรอ
อีกทีหนึ่ง
ฮะ
มาอีกแผนหนึ่ง
ดีเหมือนกันนะอันนี้แผนนี้นะเอาแผนนี้ดีกว่าตกลงเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไปพ่อเอาแล้วพ่อเอาพ่อเอาพ่อซื้อพ่อซื้อ
โอเค โอเคพ่อเริ่มเลยครับ
<coughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่ลืม test ไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหลโอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านมหาสนุกทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันดีวันศรีอัปมงคลนะ
มงคล
เป็นวันมงคลนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านมหาสนุกทั้งหลายมาร่วมทำบุญกับบารำวงของเรารอบละ50 บาทเท่านั้นทีเดียวเชียวนะครับความมันไม่เคยปราณีใครรอบนี้สามชาติรอบหน้ารำวง
เปิดเพลงเลยพ่อเปิดเพลงเปิดเพลงครับพ่อ
เดี๋ยว ปั๊บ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  ปั๊บใส่เข้าไปปั๊บเปิดปึ้งอ่ะ โอ้โหมัน
พ่อ
ฮะ
มันกันสองคนจะดีเหรอครับพ่อ แมวสักตัวก็ไม่ผ่านมดมันยังวิ่งหนีเลยพ่อ
แล้วจะทำไงดีอะเอ้านี่พ่อมีเพลงชุดใหม่มาเปิดเลยนี่เลย
ครับ อะไรพ่อ
ของคุณต้อม
รัชนีกร
ว่าแล้วไม่ใช่นี่คุณต้อมพีรพงศ์
อ๋อออกชุดใหม่แล้วเหรอพ่อ
อาแมน
โอ้โอ เปิดเลยพ่อ
ลองเปิดเลยนะ วันเอาออกไหนอ่ะ
ทางนี้
โอเค ปั๊บ
ว้าว
โอ้ยมัน โอ้โห มาแล้วมา
ได้ผลพ่อ
โอ้ดวงดาวดูแสงพราว
ถอนทุนครับพ่อถอนทุนครับพ่อ
ถอนทุนแล้วเที่ยวนี้
ครับพ่อ
เด่นลอยควางกลาง
เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยน้อง50 บาทครับท่าน
ดาวรายล้อมดวงเพราะความ
แม่เพ่กำลังมาเลย
<laughs> หมดรอบแล้วครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะจะต้องจะเต้นอีกอ่ะ
จะเต้นอีกก็ได้ครับแต่ว่าต้องออกไปซื้อตั๋วก่อนนะรอบนี้สามชาติรอบหน้าตะลุงครับ
เอา
เอาไงดีลูกดอง
พ่อ
ฮะ
ก็เปิดต้อมอีกสักรอบแล้วกันพ่อเพราะว่ากระแสชาวบ้านกำลังแรงพ่อเดี๋ยวเวทีพัง
รอบนี้อนันต์รอบหน้าต้อม
พ่อ
ฮะ
อย่าอะไรอาวรณ์รุ่นพ่อเนี่ยรุ่นเก่าแล้วพ่อ
ต้อมก็ต้อมโถ อ้าว
ลำยังจำได้ฝากดวงใจสอง
อ้าวพ่อ พ่อเป่าทำไมพ่อ
ปะถอยก็มันจะไม่เป่าได้ยังไงดูข้างหลังพ่อเนี่ยเขามาบังคับให้พ่อหยด
เฮ้ย รอบนี้ข้าเหมาเว้ย
นั่น เฮ้ย
เฮ้ยตัวใครตัวมัน
บ้าไปน้องนี่ เอ็งมันเด็กที่ไหนวะมาซ่าข้ามถิ่นแน่จริงอ่ะต่อยกับพ่อข้าไหมเล่า
อ้าวไอ้ดองเดี๋ยว
พูดดีไหมเต่าเนี่ยฮะ
ใจเย็นๆครับพี่ครับอย่าเพิ่งใจเย็น
เฮ้ย
รอบนี้ข้าจะเหมา
ไม่สนใจเว้ยแน่จริงมาเลยเว้ยนึกว่ากลัวเหรอข้ามศพพ่อข้าไปก่อนเลยเว้ย
อ้าวไอ้ดองทำไมโยนอุจจาระมาให้พ่ออย่างนี้แล้วปะโถเอางี้เดี๋ยวครับพี่ใจเย็นๆครับเอางี้เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังนะครับพี่อยากจะเต้นเพลงอะไรพี่บอกไปเลยครับ
ไอ้เต่าตัวนี้นี่ เอาแบบ slow ซบอ่ะ
เอา slow เลยใช่ไหมฮะ slow นี่มีเลย
ได้น้อง เพลงช้าๆมีให้น้องเสมอ
นี่อย่า
ธรณีกันแสงหรือว่ามอนร้องไห้น้อง
เอาจะดีไหม
ไม่อยากครับไอ้ดองเฉยๆลูกโถจะปากขาดจนเอาอย่างนี้พี่เอาอย่างนี้ผมเปิดเพลงนี้ช้าๆครับของคุณต้อมให้ฟังดีกว่าเพลงนี้ครับพี่หนึ่งในดวงใจ
ฮะ
โอเคเพลงช้าๆนะเดี๋ยวสโลซบ
ครับ ครับคนเดียวเลยนะครับพี่ มันสโลซบคนเดียวเว้ย
พ่อไปยอมมันทำไมพ่อ